ครับมาเกาะติดทัพช้างศึกไทยนะฮะวันนี้ซ้อมเป็นมื้อที่2นะครับ
ครับผม
ได้2นักเตะจากเจลีกเข้าแคมป์นะครับแล้วก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อช่วงเช้าไปเจอที่สนามเลยนะครับ
ก็จะเป็นการซ้อมแบบมือเดียวเท่านั้นใช่ไหม
ซ้อมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขนนะครับมื้อเดียวเมื่อตอน8 โมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับชนาธิปธีรศิลป์นะครับเข้าซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและรวมเป็น22คน
ครับ อ่า ยังไม่ครบใช่ไหม
ขาดธีราทรคนเดียวนะครับธีราทรน่ะได้คุยกับรายวัฒน์แล้วนะครับเป็นวารายวัฒน์ก็อนุญาตนะครับให้ธีราทรเนี่ยกลับไปหาครอบครัวที่
ครับ
บ้านแฟนก่อนนะครับที่ฉะเชิงเทราก่อนนะครับเพราะว่าได้ไปอยู่กับลูกกับแฟนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตามมาสมทบในวันพรุ่งนี้
ครับ อ่านะครับ
นะครับเข้าแคมป์อีกทีพรุ่งนี้จะครบสมบูรณ์แบบนะครับก็ก่อนแข่ง1วัน
ครับ
ซึ่งวันนี้การฝึกซ้อมต้องบอกว่าธีรศิลป์เองแล้วก็ชนาธิปเองนะฮะ ดูไม่ได้มีอาการล้าเท่าไหร่นะจากการที่พวกเขาเดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแถมว่าสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีด้วยโดยเฉพาะชนาธิปนะครับเพราะว่าทีมของเขาเพิ่งชนะ
ครับ ก็ถ้าพูดถึงสภาพจิตใจดีทั้งคู่นะอย่างธีรศิลป์เองแม้ว่าจะยังไม่ได้เล่น90นาทีเต็มๆแต่ว่าทีมเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครใช่ไหม
ทำประตูได้ด้วย ใช่ ใช่ชนะแล้ว ชนาธิปก็ชนะด้วย
ชาทิพย์ก็ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงทีมชนะก็ได้ happy ก่อนที่จะเจอกับกาบอง
ครับ ครับ
นะครับ
ชนาธิปก็บอกนะครับว่าเจอกาบองเนี่ยจริงๆมันก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่
ครับ
นะครับเขาบอกว่าโอบาเมยองอะไรเนี่ยเขาไม่รู้จักหรอก
อ่า
นะฮะไม่รู้ว่าชื่อชั้นเป็นยังไงนะครับเล่นแบบไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่รู้เลยว่าจะต้องทำให้ได้ก็คือชัยชนะ
ครับ ก็ไม่เคยดู ครับ
นะครับแล้วก็เก็บถ้วยใบนี้ไว้ที่เมืองไทยให้ได้
ใช่ครับก็ติดตามกันนะครับ22มีนาคมนี้ครับไทยพบกับกาบองครับ
ครับ